สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 361 ค่ะ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจลอยข้ามแม่น้ำโขงของหนุ่มโตโน่เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลสองฝั่งโขง นั่นก็คือนครพนมของฝั่งไทยและท่าแขกของฝั่งลาวค่ะ แต่ถึงภารกิจจะจบไปแล้วแต่ดราม่าก็ยังไม่จบค่ะ นอกจากดราม่าของหนุ่มโตโน่จะยังไม่จบแล้ว ดราม่าครั้งนี้ยังยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกเมื่อมี 2 หมอจากวงการบันเทิงกระโดดเข้ามากลางเวทีไทยไฟท์กลางดราม่านี้ด้วยนั่นก็คือหมอก้องกับหมอริทนั่นเอง แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสองหมอนี้เขาเข้ามามีบทบาทอะไรในดราม่าก็ไปฟังทั้งหมดได้ในแฮชแท็กสองหมอค่ะ แนะนำตัวละครกันแบบเร็วๆนะคะ หมอริทเป็นคุณหมอในวงการบันเทิงที่มีดีกรีเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันเดอะสตาร์รายการค้นคว้าคว้าดาว ปีที่ 6 ค่ะ หมอริทเนี่ยเป็นคนที่ยอมทิ้งงานในวงการบันเทิงช่วงที่ตัวเองอ่ะกำลังรุ่งโรจน์สุดๆเลย เพื่อมาเรียนต่อเป็นหมอนะคะ และปัจจุบันเราจะเห็นหมอริทได้ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ที่คอยเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของวงการแพทย์ค่ะ ตอนช่วงโควิดเองหมอริทก็ได้มีการจัดโครงการ #หมอริทเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิดในเรื่องของการประสานหาเตียง หายาหาข้าวหาน้ำมีการไปรับส่งผู้ป่วยโควิด ซึ่งก็ช่วยผู้ป่วยโควิดได้หลายหมื่นชีวิตเลยทีเดียว โน้ตไว้นิดนึงนะคะว่าหมอริทเนี่ยเป็นเดอะสตาร์รุ่นเดียวกับคุณโตโน่นะคะ คุณหมอริทเนี่ยได้ลำดับที่ 2 ส่วนคุณโตโน่ได้เดอะสตาร์ลำดับที่ 3 นะสองคนนี้ค่อนข้างจะสนิทกันมากๆเลยแหละ หมอคนที่ 2 ค่ะก็คือหมอก้อง หมอก้องเป็นดาราจากช่อง 3 ค่ะ ปัจจุบันเท่าที่เราเข้าใจคือหมอก้องลาออกจากราชการมาเข้าวงการบันเทิงเต็มตัวนะคะ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อหมอก้องเยอะหน่อยเพราะว่าหมอก้องเนี่ยดราม่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แกออกไปเป่านกหวีด การไปสลิ่มตัวพ่อ การเข้าไปแซะคุณเบลล่าว่ารูปนี้มีควายกี่ตัว การไปออกรายการนักร้องข้ามกำแพง แล้วก็พูดในเชิงประมาณว่าอยากกินนมแม่จากเต้าของคุณชมพู่ และล่าสุดค่ะก็คือเรื่องที่หมอก้องเนี่ยไปโพสต์ที่ IG ของสาวรายหนึ่งนะคะ ที่ได้โพสต์รูปดอกไม้ที่คุณโฟส่งดอกกุหลาบไปให้ before Valentine บอกว่าช่วงนี้ราคายังไม่แพงคงเห็นว่าเหมาะกับคนอย่างคุณมากกว่า ซึ่งเจ้าตัวก็งงว่าหมอก้องเป็นใครทำไมจะต้องมาด่าเจ้าตัวด้วยนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นหมอที่ไหนค่ะหมอก็ยังคงเป็นหนึ่งในอาชีพที่เหนื่อยสุดๆ แล้วก็ต้องทำงานข้ามวันข้ามคืนกันอยู่เป็นประจำ และสำหรับใครที่ต้องทำงานที่หน้าจอแบบข้ามวันข้ามคืนกันบ่อยๆเนี่ยเราก็ขอแนะนำนี่ค่ะ G-BEAT Energy Drink น้องใหม่ เครื่องดื่ม Energy Drink ที่พร้อมช่วย Boost Energy แบบเต็ม max ให้พร้อมสำหรับการทำงานแบบข้ามวันข้ามคืน เพราะมีส่วนผสมจากคาเฟอีนจากธรรมชาติ ดื่ม 1 กระป๋องดีดเหมือนกินกาแฟเอสเปรสโซ่1ช็อตซึ่งอันนี้เรารับประกันได้จริงๆ เพราะเราก็กินอยู่เหมือนกันเวลาทำงาน กินแล้วตื่นจริงโฟกัสจริง นอกจากนี้ยังมีวิตามิน A จากสวิตและวิตามิน B ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง เหมาะสำหรับการทำงานสายหน้าจอสุดๆ Boost Energy ให้เต็มหลอด ใครที่ต้องทำงานสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับบ่อยๆ แบบคุณหมอก็อย่าลืมไปหากินกันเด้อ G-BEAT เขามี 2 รสชาติให้เลือกนะคะ กระป๋องเขียวรสแอปเปิล Booster เปรี้ยวซ่าหอมกลิ่นแอปเปิลแล้วก็กระป๋องม่วงรส bubble gum อร่อยซ่าไม่เหมือนใครค่ะ ทั้ง 2 กระป๋องเนี่ยหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven นะ แนะนำตัวละครกันไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มที่ดราม่าของเรากันค่ะ อย่างที่เราบอกไปว่าดราม่าเรื่องนี้มันก็เริ่มมาจากเรื่องที่คุณโตโน่ลอยน้ำข้ามแม่น้ำโขงนั่นแหละ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการระดมทุนแล้วก็การข้ามน้ำอย่างที่สื่อได้ออกข่าวไปแล้วเนี่ยมันก็ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเสียงจากหมอริทค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนเดอะสตาร์จากปีเดียวกันหมอริทเนี่ยได้ออกมาโพสต์ในทวิตเตอร์นะคะบอกว่ายินดีด้วยกับการว่ายน้ำข้ามโขงของพี่โตโน่ที่ปลอดภัยและได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก อย่างแรกต้องขอขอบคุณในน้ำใจและความเสียสละที่พี่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์ คนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนอื่นแบบพี่หาไม่ได้ง่ายๆเลยนับถือจริงๆในบทสัมภาษณ์มีหลายครั้งที่พี่พูดว่าพี่มาว่ายน้ำครั้งนี้เพราะหมอและพยาบาลเขาเหนื่อยกว่าเสี่ยงกว่าเลยอยากขออนุญาตฝากมุมมองไว้สักนิดครับเผื่อพี่อาจลืมมุมมองของพวกเรานะครับ1ต่อให้พี่ว่ายน้ำโขงไป10รอบได้เงินบริจาคมากกว่าพันล้านหมอและพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับขอยกตัวอย่างในฝั่งหมอนะครับระบบสุขภาพของไทยคือระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าแปลว่าคนไทยป่วยยังไงก็จะมีการรักษารองรับซึ่งจริงๆดีสำหรับคนไทยบางมุมนะเช่นคนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาแต่ข้อเสียคือคนไทยไม่ใส่ใจสุขภาพเกิดปัญหาสุขภาพเช่นติดเหล้าติดบุหรี่เกิดปัญหาสุขภาพตามมาทำให้ต้องมาโรงพยาบาลกันเยอะซึ่งทำให้หมอและพยาบาลต้องทำงานหนักแต่ได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิมซึ่งทุกวันนี้หมอไทยยังคงต้องทำงานเกินเวลาตามกำหนดการทำให้เกิดสภาวะสมองไหลหมอก็ออกนอกระบบโรงพยาบาลรัฐกันหมดหมอก็น้อยงานก็ยังหนักผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถึงบอกว่าบริจาคจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับอย่างที่2พี่บอกว่าหมอและพยาบาลเสี่ยงคำถามคือแล้วใครปล่อยให้หมอและพยาบาลต้องทำงานภายใต้ความเสี่ยงถ้าเขารู้ว่าทำงานแล้วต้องเสี่ยงอยู่ทำไมผู้มีอำนาจถึงได้มองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้โดยเร่งด่วนหรืองบประมาณไม่เพียงพอแล้วถ้างบไม่พอจริงๆทำไมไม่รายงานขึ้นไปทำไมต้องรอบริจาคส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ที่มาหลักการจุดประสงค์ของโครงการและการนำเงินไปใช้ต้องชัดเจนรวมถึงการสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปด้วยในตัวครับถ้าพี่สื่อสารจุดนี้ออกไปได้ด้วยคิดว่าคนที่ไม่เห็นด้วยน่าจะน้อยลงนะครับและทำให้โครงการของพี่ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นซึ่งหลังจากที่หมอริทโพสต์ status นี้ออกไปค่ะก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากชาวโซเชียลมีเดียแบบล้นหลามถล่มทลายเลยมีคน retweet เป็นแสนๆเลยเพราะหลายคนมองว่าคุณโตโน่ควรจะใช้ชื่อเสียงของตัวเองออกมาแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดมากกว่าอย่างเช่นอาจจะใช้ในการเรียกร้องส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจให้มาจัดการปัญหาที่ถูกต้องไม่ใช่มาลอยน้ำเพื่อเอาเงินบริจาคเพราะถ้าการบริจาคมันแก้ปัญหาได้จริงอะเรื่องมันก็ควรจะจบตั้งแต่ที่คุณตูนไปวิ่งรับบริจาคละมันไม่เหลือมาให้ถึงคุณโตโน่ได้ลอยน้ำข้ามแม่น้ำโขงหรอกหมอไม่ได้เหนื่อยจากการขาดเงินแต่หมอเหนื่อยจากการบริหารระบบห่วยๆจากระบบที่ผู้บริหารผู้มีอำนาจที่อยู่บนเป็นคนออกแบบมาโดยไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงสาธารณสุขไม่ใช่ไม่มีเงินค่ะหลายๆโรงพยาบาลมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยมากแต่ว่าไม่มีคนใช้เพราะว่าบุคลากรไม่เพียงพอ สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะไปอย่างนั้นเพราะเนื่องจากชั่วโมงการทำงานที่มันหนักหนาเกินไปทำให้บุคลากรทางการแพทย์เลือกที่จะออกไปเป็นแพทย์นอกระบบหรือก็คือออกไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนมากกว่าที่จะเข้ามารับใช้โรงพยาบาลรัฐบาลจากการเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างของเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ของชาวเน็ตที่มันมากขึ้นมันก็เลยอาจจะทำให้การรับบริจาคครั้งนี้ของคุณโตโน่ไม่ตอบโจทย์สำหรับชาวเน็ตสักเท่าไหร่ค่ะแถมมันยังไปทำให้ตัวปัญหาจริงๆหรือก็คือผู้ที่มีอำนาจเนี่ยลอยตัวอยู่เหนือปัญหาได้อีกต่างหากคนก็เลยอยู่ทีมหมอริทเยอะมากส่งผลให้แฮชแท็กหมอริทเนี่ยติดเทรนด์ทวิตตั้งแต่วันที่คุณโตโน่ลอยข้ามน้ำสำเร็จนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับหมอริทค่ะหลายคนมองว่าสิ่งที่คุณโตโน่ทำอ่ะดีแล้วคนที่ไม่เห็นด้วยอ่ะจะมาขัดขวางการทำดีทำไมจะมาขวางทำบุญทำไมถ้าไม่ชอบก็อยู่เฉยๆไปสิและหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยก็คือหมอก้องค่ะโดยหมอก้องเนี่ยได้มีการคอมเมนต์ถึงโพสต์ของหมอริทแล้วก็บอกว่าพูดเพื่อหวังดีหรอมันใช่เวลาไหมใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันสิจะรอให้คนนู้นคนนี้มาทำทำไมคนที่มีหน้าที่หลักๆเขาก็ทำอยู่ไม่ใช่ไม่ทำอย่าอคติเพียงแต่อาจจะทำได้ยังไม่ถึงระดับที่น้องพอใจก็นี่ไงมีคนมาช่วยทำเท่าที่เขาทำได้อยู่นี่จากหนึ่งคนเป็นหลายๆคนช่วยกันบริจาคก็การบริจาคเป็นทางที่เขาสามารถช่วยได้เขาก็เลยทำไงจะไปให้เขาแก้ไขโครงสร้างของสาธารณสุขหรือไงไม่เห็นด้วยก็น่าจะเฉยไว้คนที่เขาทำเขายอมเหนื่อยเพื่อส่วนรวมแม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้ด่าเขาปลอยๆก็ยังได้ประโยชน์ไปด้วยพอเขาทำเพื่อส่วนรวมจริงๆผมก็ไม่ได้สนิทกับโตโน่แต่ในฐานะแพทย์คนนึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าหมอคนนี้เห็นสิ่งที่โตโน่ทำแล้วปลื้มใจหายเหนื่อยครับยังเห็นว่ามีคนเข้าร่วมบริจาคเยอะขนาดนี้เรายิ่งหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยเพราะเห็นว่าสังคมยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เล็กด้วยเห็นใจพวกเราและอยากช่วยเหลือพวกเราตามวิธีที่เขาทำได้ขอบคุณมากๆครับและจากการที่สองหมอออกมาปะทะคารมกันแบบนี้มันก็เลยเกิดเป็นแฮชแท็กสองหมอขึ้นมาในโซเชียลมีเดียค่ะแล้วความเห็นของในโลกโซเชียลมีเดียเขาว่ายังไงกันบ้างส่วนใหญ่ก็ทีมหมอริทอะค่ะเขามองว่าหมอริทอะคือหมอที่มีจิตวิญญาณของความเป็นหมอจริงๆเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วก็อยากให้ปัญหานั้นอะได้รับการแก้ไขเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์อะได้รับความช่วยเหลือจริงๆสิ่งที่หมอริทพูดอะหมอริทไม่ได้บอกสักคำว่าการบริจาคมันไม่ดีนะเพียงแต่หมอริทอะเขาบอกว่าการแก้ปัญหาด้วยการบริจาคอะมันไม่ตรงจุดถ้าคุณอยากแก้ปัญหาให้ตรงจุดเนี่ยคุณก็ต้องไปทำขั้นที่1 2 3 4ประมาณนั้นแล้วหมอก้องเป็นใครทำไมถึงมีสิทธิ์มาด่าหมอริทล่ะในเมื่อเขาออกมาเป็นกระบอกเสียงพูดเรื่องที่ควรจะพูดส่วนทีมของหมอก้องก็มีเหมือนกันค่ะคือเขามองว่าโตโน่เนี่ยทำบุญเป็นเรื่องที่ดีต้องส่งเสริมอาชีพหมอเป็นอาชีพที่ต้องทำงานหนักต้องเสียสละอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าใครไม่พร้อมที่จะทำงานหนักไม่พร้อมที่จะเสียสละก็ไม่ควรมาเป็นหมอนะก็ลาออกมันไปซะสิจะมาเป็นหมอทำไมอ้าวป้า แล้วทำไมหมอต้องเป็นอาชีพที่เสียสละด้วยอะหมอมันก็เป็นอาชีพหนึ่งเหมือนอาชีพทั่วไปหรือเปล่าเขาก็ควรจะได้วันพักผ่อนที่เหมาะสมในปริมาณงานที่พอเหมาะหรือเปล่าวะออกความน่าสนใจที่เราค้นพบอย่างหนึ่งก็คือในทวิตอะ account ไหนที่เชียร์หมอก้องอะมันจะเป็น account ที่มีรูปธงชาติอยู่บนชื่อทวิตตลอดเลยนะแต่ว่าค่ะนอกจากดราม่าของหมอก้องกับหมอริทแล้วใครที่อ่าน status ของหมอริทดีๆจะเห็นว่ามันมีประโยคที่ชวนดราม่าเองอยู่แล้วใน status ของหมอริทอยู่เหมือนกันนะคะก็คือประโยคที่หมอริทบอกว่า ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าแปลว่าคนไทยจะป่วยยังไงก็ได้ ก็มีการรักษารองรับ วงเล็บซึ่งจริงๆก็ดีกับคนไทยบางมุมนะ เช่นคนจนเข้าถึงสิทธิการรักษา แต่ข้อเสียคือคนไทยไม่รักษาสุขภาพ เกิดปัญหาเช่น ติดเหล้าติดบุหรี่ เกิดปัญหาสุขภาพตามมาทำให้คนต้องมาโรงพยาบาลกันเยอะ ซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนัก เรื่องนี้เองค่ะมันก็เกิดเป็นดราม่าในโซเชียลมีเดียขึ้นมา เพราะเขาบอกว่าคนที่ไปหาหมอเนี่ยไม่มีใครอยากป่วยเพื่อไปหาหมอ คนที่ไปโรงพยาบาลน่ะมีแต่คนที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์จริงๆเท่านั้นแหละเขาถึงจะไปโรงพยาบาลกัน ซึ่งก่อนจะมีโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคอ่ะคนเหล่านี้ก็มีอยู่นะ คนที่อยากจะได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์อ่ะแค่เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเงินเท่านั้นเอง มีหลายคนออกมาค้านค่ะว่าผลจากการเก็บข้อมูลพบว่าระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าสามารถช่วยให้คนจนเข้าถึงระบบการรักษาได้จริง แต่ไม่มีงานวิจัยไหนที่ชี้ว่าระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าทำให้คนรักษาสุขภาพน้อยลงนะคะ จริงอยู่ว่ามีหลายคนที่ป่วยเป็นโรคจากการทำตัวเองอย่างเช่นการกินเหล้าหรือสูบบุหรี่ แต่ถึงจะไม่มีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า คนพวกนี้ก็ยังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่ดี ต่างกันแค่เวลาเขาป่วยแล้วอ่ะเขาจะมาหาหมอที่โรงพยาบาลเพราะมีระบบประกันสุขภาพหรือเปล่า หรือถ้าไม่มีเขาก็เลือกที่จะนอนตายที่บ้านแค่นั้น แต่ค่ะเรื่องนี้ก็มีบุคลากรทางการแพทย์หลายส่วนออกมาคัดค้านนะคะ เขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ยระบบประกันสุขภาพทั่วหน้ามันทำให้คนที่ไม่ได้ป่วยจริงๆอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องมีการรักษาทางการแพทย์จริงๆอ่ะเข้ามาโรงพยาบาลเพราะรู้สึกว่ามายังไงก็จ่ายแค่30 บาท อย่างเช่นข้อมูลที่เขาเก็บมาเขาพบว่า 60% ของการมาโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินของคนไทยเนี่ยเป็นเคสที่ไม่ฉุกเฉินค่ะ คือมีเคสผู้ป่วยฉุกเฉินแค่ 40% เท่านั้น แต่ที่เหลือมาห้องฉุกเฉินเพราะมาโรงพยาบาลตอนกลางคืนมองว่าคนมันน้อยกว่าเท่านั้นไม่ต้องต่อคิวอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้หมอและพยาบาลต้องทำงานหนักขึ้นทั้งในห้องฉุกเฉินแล้วก็ไม่สามารถดูแลคนไข้ฉุกเฉินได้จริงๆนะ ส่วนไอ้โรคที่เกิดจากการไม่ดูแลตัวเองนี่มันก็น่าด่าจริงๆค่ะ อย่างเช่นเคสคนที่อ้วกเป็นเลือดแล้วมาโรงพยาบาลสาธารณสุขก็ต้องเสียทรัพยากรเลือดในการมาเติมเลือดให้คนเหล่านี้เพื่อให้คนเหล่านี้มีชีวิตรอดแทนที่จะเอาเลือดเหล่านี้ไปช่วยเหลือคนที่เขาประสบอุบัติเหตุคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆที่ไม่ได้มาจากการทำตัวเองอะนอกจากนี้สาธารณสุขก็ยังต้องเสียงบประมาณเป็นจำนวนปีละหลายสิบล้านบาทถึงหลายร้อยล้านบาทในการดูแลผู้ป่วยที่มาจากโรคพวกแบบตับแข็งมะเร็งปอดหรือเบาหวานที่มันมาจากพฤติกรรมของตัวเองอะและเรื่องนี้ทุกคนไม่ต้องบอกว่าเราพูดแทนหมอนะเพราะหมอฝากออกมาด่าจริงๆพยาบาลก็ฝากมาด่าด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะพวกที่กินเหล้าแล้วอ้วกเป็นเลือดมาโรงพยาบาลอะนอกจากจะมาเอาเลือดทรัพยากรไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเมามาแล้วโวยวายอาละวาดใส่หมออีกต่างหากนะนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของประกันสังคมที่หลายบริษัทเนี่ยออกนโยบายว่าถ้าป่วยแล้วไม่มีใบรับรองแพทย์ไม่สามารถลาป่วยได้ดังนั้นคนพวกนี้ก็เลยต้องมาโรงพยาบาลทั้งที่เขาไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นบางทีเขาแบบแค่ท้องเสียแล้วนอนอยู่บ้านพักผ่อนเฉยๆก็หายอ่ะจากที่เราพูดไปเราก็จะเห็นว่าหลายๆสิ่งอ่ะมันเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างมันเกิดจากปัญหาเชิงนโยบายของทางสาธารณสุขซึ่งทำให้หมอเนี่ยต้องรับหน้าที่รับงานโหลดหนักมากกว่าที่ควรจะเป็นนะ อันนี้ก็คือดราม่าของเรื่องหมอหมอค่ะ แต่นอกจากหมอก้องและหมอริทแล้วก็ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกคนที่ออกมาให้ความเห็นในมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ก็คือคุณอุ๋ยบูดาเบส คุณอุ๋ยบูดาเบสเนี่ยเขาอัพรูปข้อความข้อความหนึ่งที่เขียนว่า คนลาวเข้าใจเรื่องที่คนไทยมีดราม่ากับโตโน่แต่เงินที่แบ่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลลาว คนลาวแทบอยากจะกราบขอบคุณจริงๆ เพราะช่วยคนลาวไว้ได้เยอะมากมหาศาล เงินจำนวนนี้โรงพยาบาลเราไม่มีวันได้รับเงินขนาดนี้มาก่อน มันต่อชีวิตคนเราได้จริง ๆ และคนลาวส่วนใหญ่ติดตามสื่อไทย เขาก็ขอบคุณคุณโตโน่ขอบคุณคนไทยทุกคนที่โอนเงินมาให้ ทุกคนที่เป็นคนลาวต่างรู้และเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากคนไทยที่ช่วย คุณอุ๋ยเนี่ยได้โพสต์รูปนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าปัญหาเชิงโครงสร้างในประเทศเราเราคงแก้ให้เขาไม่ได้ แต่การได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สามารถทำผ่านกิจกรรมที่เป็นกุศลแบบที่โตโน่ทำได้ ยิ่งได้เห็นชาวลาวออกมายิ้มแย้มดีใจ จิตเขาก็เป็นกุศลไปด้วยเพราะชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คนทำสิ่งดีๆ ซึ่งสภาพจิตใจของคนที่เป็นแบบอกุศลก็เป็นทางเลือกของแต่ละคนเราไม่มีสิทธิ์ก้าวก่าย ได้แต่เห็นใจมนุษย์ที่ทุกคนล้วนมีความทุกข์แตกต่างกันไป แต่ทุกวันนี้ผมมีความสุขกับคนจิตใจดีๆ ที่ลงมือทำอะไรดีๆ ด้วยเจตนาดีๆ ทุกคน #โตโน่ภาคินค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เขาพูดถึงมุมมองชาวลาวที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงมุมนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับเราก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ จากการฟังทุกๆ อย่างดราม่าทั้งหลายทั้งปวงไปแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนสามารถเอาความเห็นได้หมดเลยนะ เรามองว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองแล้วไม่ได้มีใครผิดใครถูกอะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเนมไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ Energy ตกเมื่อไหร่อย่าลืม boost Energy ด้วย G-BEAT นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย